เมื่อ Toyota มองว่า Corolla Sport หรือ Corolla Hatchback นั้นยังแซ่บไม่พอ แม้ว่าบางประเทศจะมีเวอร์ชัน GR Sport วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ Toyota GR Corolla มาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่ทำให้น่าสนใจ หน้าตาภายนอกนะครับ ปรับกันชนด้านหน้าให้มันดุขึ้นกว่ารุ่นปกติอย่างชัดเจนเลย จากเดิมนั้นที่มาเป็นแบบโค้งวันนี้ก็จะมาเป็นแบบตั้งตรงเหมือนกับ GR Yaris ส่วนกระจังหน้านั้นก็จะเป็นการเสริมร่องบริเวณซ้ายขวาอีกด้วย ไฟหน้านั้นยังคงเดิมนะ ส่วนด้านข้างนั้น เพื่อความสะใจมีการตีโป่งให้มันดูนูนขึ้น พร้อมกับกระจกมองข้างกรอบสีดำ ช่องระบายลมพร้อมโลโก้ GR และล้อลายขนาด 18 นิ้วเหมือนเดิม แต่เพิ่มเติมคือลายล้อแบบ 15 ก้านพร้อมสวมยางมิชลิน Pilot Sport 4 ส่วนด้านท้ายจะมาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังที่มีขนาดใหญ่สะใจ พร้อมกับกันชนหลังทรงเหลี่ยมและท่อไอเสียเป็นแบบ 3 ช่อง ส่วนไฟท้ายก็เหมือนเดิม ส่วนหลังคานั้นนะครับ แม้ว่าจะเป็นสีดำก็จริง แต่จะมีการกัดลายเพื่อให้มันดูแบบมี texture ที่แปลกตามากขึ้น นะครับกิมมิคของรุ่นนี้ รวมถึงติดตั้งช่องระบายอากาศตรงฝากระโปรงเพื่อความสวยงามอีกด้วย รายละเอียดภายในปรับจาก Corolla Hatchback ก็เยอะพอสมควรนะครับ แต่ไม่ได้แบบพลิกเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตะเข็บนะครับที่ยังเป็นสีดำอยู่ ชุดเครื่องเสียงนะครับ มาพร้อมกับจอ 8 นิ้วที่ปุ่มนั้นลดลง หรือแค่ปุ่มปรับเสียงกับปุ่มเปิดปิดเครื่องเท่านั้น ระบบปรับอากาศนะครับ จะมีการปรับปุ่มออโต้ปุ่มซิงค์จากดำเงานะครับกลายเป็นดำด้านแทน หัวเกียร์นะครับก็จะมีการปรับดีไซน์ใหม่ให้มาในสไตล์ของ GR พร้อมกับเบรกมือที่ยังคงเป็นแบบดึงอยู่ รวมถึงสวิตช์เปลี่ยนโหมดการขับขี่ที่ดีไซน์เฉพาะรุ่นอีกด้วย พวงมาลัยนั้นไม่ต้องคิดมากครับ ยกมาจาก GR Yaris เลย พร้อมกับมาตรวัดเป็นแบบจอขนาด 12.3 นิ้วที่ดูอลังการมาก แน่นอนนะครับปุ่มสตาร์ทก็มีโลโก้ GR ส่วนเบาะนั่งนะครับก็จะเป็นแบบสปอร์ต หุ้มด้วยหนังสลับผ้าสเวด พร้อมกับพนักพิงแบบติดตายเรียกได้ว่าดีไซน์นั้นก็สปอร์ตเต็มขั้นเลยแหละครับ ขุมพลังนะครับก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 1.6 ลิตร พร้อมพ่วงด้วยเทอร์โบ ขุมพลังนะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 1.6 ลิตร แต่จะติดตั้งเทอร์โบมาให้ทำให้แรงถึง 300 แรงม้าที่ 6,500 รอบต่อนาที แรงบิด 370 นิวตันเมตรที่ 3,000 ถึง 5,500 รอบต่อนาที มีเฉพาะเกียร์ธรรมดา 6 จังหวะเท่านั้น พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ GR AWD ซึ่งอันนี้จุดเด่นอยู่ที่ว่าสามารถปรับน้ำหนักตั้งแต่ ครึ่งครึ่ง 60-40 หรือ 30-70 อันนี้ขึ้นอยู่กับผู้ขับแล้วนะครับ แน่นอนว่าตัวรถนั้นพัฒนาพื้นฐานบน TNGA-C เช่นเดียวกับ Toyota Corolla ทุกรุ่น เพียงแต่ว่าก็จะมีการปรับปรุงช่วงล่างใหม่ แต่ยังคงด้านหน้า MacPherson Strut และด้านหลัง Double Wishbone เหมือนเดิมพวงมาลัยก็จะมีการปรับจูนประสิทธิภาพให้มันดีขึ้น ส่วนระบบเบรกมีการอัปเกรดใหม่นะครับ ด้านหน้านะครับก็จะมีจานเบรกขนาด 14 นิ้ว หนา 1.1 นิ้ว พร้อมจุดยึดทำจากอลูมิเนียม 4 จุด ส่วนระบบเบรกด้านหลังนั้นเล็กลงมาหน่อยครับ ขนาด 11.7 นิ้ว มีความหนาอยู่ที่ 0.7 นิ้ว แล้วก็จุดยึดมีแค่ 2 จุดเท่านั้น ทั้งนี้คาลิเปอร์เบรกก็จะมีการตกแต่งด้วยสีแดงตามสไตล์ของ GR อีกด้วย ใครที่ใจไม่ถึงเล่นรุ่น Circuit ซึ่งจะเป็นรุ่นท็อปนะครับ ก็ลงมาเล่นรุ่น Core ที่ราคาถูกลงมาหน่อย แต่ได้ความดุเหมือนกันเลย ยกเว้นฝากระโปรงหน้าที่ดูเรียบง่ายขึ้น เช่นเดียวกับสปอยเลอร์หลังที่มาในสไตล์เดียวกับโคโรล่าธรรมดานั่นแหละ ซึ่งอาจจะดูสวยงามพอแล้วสำหรับบางคนนะครับ ออปชั่นอื่นๆก็จะมีทั้งหลังคานั้นก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แอร์ออโต้นั้นก็ไม่มีมาให้แต่แอร์แบบธรรมดานี่แหละ ถ้าใครอยากได้ฮีเตอร์จากรุ่นท็อปนั้นก็สั่งออปชั่นเพิ่มเอา รวมถึงเบาะนั่งนั้นก็จะเป็นเบาะนั่งธรรมดาธรรมดา เพราะกับหัวเกียร์ที่มันเป็นแบบธรรมดาธรรมดา ยังไม่มีการทำลายพิเศษพร้อมกับลายเซ็นของคุณมริโซะ รวมถึง wireless charge ที่ต้องซื้อเพิ่ม ส่วนคาลิเปอร์เบรกยังคงเป็นสีธรรมดาอยู่ยังไม่ใช่สีแดงแต่อย่างใด รวมถึงเฟืองท้าย limited slip ก็ถูกตัดออกไป ดังนั้นใครอยากได้ครบเครื่องซื้อรุ่น Circuit นะครับยังไงก็ตามราคาของทั้ง2รุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Core รุ่น Circuit ก็ยังไม่ประกาศนะครับ แต่ถ้าเกิดใครจองรุ่น Core นั้นก็ได้รับรถภายในปีนี้เลย ส่วนรุ่น Circuit นั้นก็รอถึงปีหน้า และทั้งหมดนี้คือ Toyota GR Corolla นะครับ ซึ่งรุ่นต่อไปที่จะมาเล่าเป็นอะไรบ้างก็อย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ